สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 บุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถ 7 ที่นั่งสวยๆ 1 คันเลยนะคะ กับตัวท็อปคันนี้นะคะ เป็นตัว Isuzu Mu-X นะคะ 3.0 Ultimate นะคะ ปี 2021 นะคะ ไมล์ใช้งาน 50,000 โลเท่านั้นเลย เป็นรถน้องๆ ป้ายแดงนะคะ และสภาพสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ เป็นรถใช้งานมามือเดียว สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย ฟังก์ชันมีมาให้ครบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ป้ายแดงขายอยู่ 1 ล้านนะคะ 597,000 บาทนะคะ วันนี้เพชรยนต์ขายเพียงแค่1,100,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 กว่าบาทเลย ใครที่จะไปซื้อป้ายแดงนะคะ หยุดดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ รถมือ 2 เกรด A มาแล้วนะคะ ราคาดีๆ แบบนี้สำหรับราคานี้นะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 18,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย และที่สำคัญนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.39%เท่านั้นนะคะ รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ถือได้เลยว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ ในตารางเลยนะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าสีดำสวยๆนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบเลย มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้ามีมาให้สภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานอีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีประวัตินะคะ โดนเบียดมาแน่นอนนะสำหรับเบียดฟุตบาทนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ เดิมโรงงานสวยๆเลย ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2020 นะคะ ได้ยางปี 2021 ค่ะ พี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ได้ดอกยางมาจากตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้โป่งซุ้มล้อนะคะ ตัวโครงสร้างหลักเดิมนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยหัวนน็อตโครงสร้างหลักนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ กับรถ 7 ที่นั่งผ่อน 18,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ กับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ค่ะพี่เป็นรถใช้งานมามือเดียวเลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดง ราคาหายจากป้ายแดงไป 400,000 กว่าบาทนะคะคุ้มแน่นอนค่ะพี่ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดยอดเต็มสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะคันนี้นะสำหรับภายในนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูโครงสร้างกันก่อนนะเสา B นะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับในส่วนของลายตัวเสา B นะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังมีติดตั้งมาให้จากโรงงานให้เห็นอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใหม่เอี่ยมจากโรงงานเลยนะพี่กลิ่นหอมรถใหม่ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูค่ะพี่ๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีประวัติแกะไขงัดแงะนะ แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวยเดิมอีกด้วยนะคะ เป็นสีน้ำตาล ระบบพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีมาให้ครบเลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับตัวเบาะจะได้เป็นเทคโนโลยีจาก Coolmax ของเขานั่นเองนะคะ มาให้สภาพสวยเดิมแบบนี้นี่เลยนะคะ ภายในใหม่กริปนะคะ แล้วก็ที่บังแดดยังไม่แกะถุงพลาสติกด้วยนะพี่นะคะคันนี้สวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันกันนิดนึง นะคะคันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นท็อปเนี่ยนะคะป้ายแดงขายอยู่1ล้านนะ1,500,000นะคะ97,000 บาทเลยนะคะวันนี้ใครที่อยากไปซื้อป้ายแดงนะคะหยุดดูคลิปนี้เลยค่ะพี่นุชจัดมาให้เลยนะคะหายจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 บาทนะคะนี่เลยนะคะเรือนไมล์อยู่สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้จากโรงงานค่ะพี่ๆค่ะราคา1,100,000 บาทปี 2021 ไมล์ 50,000 โลนะไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะพี่ 50,173 กิโลคันนี้นะคะไมล์เดิมจากโรงงานด้วยพวงมาลัย multifunction นะคะอยู่สภาพสวยเดิมไม่มีรอยช้ำเลยนะคะสวยๆมาพร้อมจอ touch screen กล้องถอยหลังมีมาให้ครบแล้วนะคะ navi ระบบนำทางนะคะมีมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวระบบแอร์ออโต้คันนี้มีมาให้ครบแล้วนะคะเกียร์ออโต้สวยเดิมนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ cruise control มีมาให้นะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบเลยกับการใช้งานของตัวนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะพลาสติกนะไม่มีรอยช้ำหรือว่าไม่มีรอยคราบกาวเลยอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะไฟหน้ารถก็เปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวนี้นะ สวยๆค่ะพี่เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกล้องนิดหนึ่งนะคะ กล้องถอยหลังเนาะ กล้องถอยหลังนะคะสามารถเห็นได้ชัดเลยนะคะพี่คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวสัมผัสเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะคะสวยๆนะคะใครที่ตามหาอยู่นี่นะคะกล้องถอยหลังมีมาให้เห็นกว้างแบบนี้เลยชัดๆนะคะเชื่อมต่อนะคะตัวนะคะสมาร์ทโฟนนะคะตัวเขาเรียกว่าอะไรนะระบบนำทางนะคะมีมาให้ครบเลยนะใครที่ตามหารถ7ที่นั่งนะคะผ่อนไม่เกิน 10,000ไม่เกิน 20,000นะคะจัดไปได้เลยค่ะพี่คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 18,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานแบบนี้นะคะสวยตอบโจทย์แน่นอนจัดยอดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 บาทค่ะได้รถสวยไปด้วยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะเป็นสีน้ำตาลชามุกนะคะเป็นสีน้ำตาล ถูกต้องแล้วค่ะพี่เป็นสีน้ำตาลชานั่นเองนะคะคุณพี่นะคะคันนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมที่ชาร์จแบตมีมาให้แล้วนะคะด้านหลังตัวรถนี่มีปลั๊กด้วยนะคะพี่ถ้าเกิดเอาไปทำเป็นรถบัสนะคะคันนี้ได้หมดเลยมีปลั๊กนะคะแอร์มีทุกช่องเลยนะคะแล้วก็ตัวซอกประตูเดิมโรงงานนะคะไม่มีประวัติโดนแกะไขงัดแงะอีกด้วยนะคะนี่นะคะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวย นะ แม็กเดิมโรงงานรอบคันสวยๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะคันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าด้านหลังสวยหล่อมากๆนะคะคุณพี่คันนี้นะคะตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันออปชันตัวเครื่องนะคะหรือว่าเป็น ดีไซน์นะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานค่ะพี่ๆขามาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะเซ็นเซอร์มีมาให้4จุดเลยนะเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังมีมาให้สปอยเลอร์หลังนะคะหรือว่ากระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมนะคะจากโรงงานด้วยนะคะสวยๆสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะฝาเปิดเป็น ฝาเปิดแบบไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ด้านหลังตัวรถนะ นี่เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเก็บได้กว้างๆเลยนะคะ หรือว่าจะมีตัวเบาะตรงนี้นะคะ สามารถพับเสริมลงมาได้ด้วยนะ ถ้าไม่ใช้นะคะ ก็สามารถพับราบลงไปได้ หรือว่าถ้าจะใช้ก็ยกขึ้นมาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะคะน็อต เรียงลงมานะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะสำหรับตัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะนี่นะคะ ตั้งแต่ด้านบนเลยเนาะ โครงสร้างนะคะ อยู่สภาพเดิมให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขานะไฟท้ายด้านหลังตัวรถนะคะ อยู่เรียงรายลงมาสวยๆแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานเลยค่ะพี่คันนี้นะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รีบติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นะคะ นัดมาดูรถได้เลยค่ะพี่ออกอยู่ต่างจังหวัดออกได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่นะคะอยู่ต่างจังหวัดอยากใช้รถนะคะสามารถจองผ่านออนไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวนุชมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเอง เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ไม่พอนะคะ เรามีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะอ่ะ ยางอะไหล่นะคะ ไม่มีแบบริ้วรอยแตะพื้นเลยค่ะ พี่อยู่สภาพเดิม สวยๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่สวยมากคันนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยปี 21 นะคะ ไมล์ 50,000 เท่านั้นค่ะพี่ ไมล์ 50,000 โลเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิม นะด้านหลังตัวรถกว้างๆนะคะ สะอาดสะอ้านเดิมๆโรงงานแบบนี้ค่ะพี่ๆขานะคะ ไม่มีช้ำเลย ซอกประตูนะคะ แต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์ลงแบบนี้นะคะ หัวนงหัวน็อตโครงสร้างหลักนะคะ พี่อยู่สภาพเดิม นะสวยๆ หลังคานะคะ ไม่มีริ้วรอยคราบตัวฝนนะ นี่เลยนะ ตัวด้านบนนะคะ ไม่มีริ้วรอยคราบฝนนะคะ หรือว่าตัว โอเวอร์รั่วนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ อยู่สภาพสวยจากโรงงานแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ ภายในฟังก์ชันครบเดิมโรงงานค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็ตัว คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็สวยสภาพเดิม นะคะ แล้วก็ตัว น็อตแต่ละจุดนะคะ โครงสร้างหลักค่ะพี่อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะ แผงประตูนะใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหานุชได้เลยค่ะพี่นะคะ กับ 3.0 Ultimate นะคะ ปี 2021 นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 50,000 โลเท่านั้นเลย เป็นรถใช้งานมือเดียวค่ะพี่สภาพน้องๆป้ายแดงที่อยากแนะนำมากๆเลย ราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 กว่าบาทเลยนะคะ วันนี้เพชรยนต์ขายเป็นแค่ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้ตามเบอร์โทร 0914479982 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ